ยายแลมมาตอนสาวๆผิวขาวอันนั้นเขาลำไยแต่อันเนี้ยลำยอง <laughs> ถึงเขาดังแล้วก็เกาะกระแสเขาดังเนาะแม่มีเมนูเด็ดเขียวเหลืองเรืองรองของแม่ก็คือฟักทองยังไงเราวันนี้แม่จะมาแกงฟักทองไก่แกงเผ็ดฟักทองไก่ คือชอบไงตัวเองชอบกินเลยอยากทำให้หนูดูว่าแกงฟักทองเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงแล้วรัดยังไงทำให้ไวเพราะคนส่วนใหญ่บอกว่าไม่กินหรอกฟักทองแกงยากสุกยากแม่มีเคล็ดลับดีๆมาบอกว่าแกงฟักทองของแม่เนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดทำยังไงให้มันหอมหวานแล้วก็อร่อยกลมกล่อมด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนดีกว่าแกงฟักทองฟักทองเขาเป็นพระเอก ไก่เขาเป็นนางเอกกะทิเครื่องแกงแดงโหระพาใบมะกรูดชี้ฟ้าแดงน้ำมันพืชน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวเกลือสิคะวัตถุดิบมีแค่นี้เดี๋ยวเรามาทำฟักทองกันดีกว่า แม่ทำฟักทองให้ดูนะทำเลยนะเริ่มเลยนะเริ่มแล้วนะ น่ากินน่ากิน วันนี้แม่แกงไม่เยอะหรอกสมาชิกไม่เยอะ เดี๋ยวแม่หั่นให้ดูแกงนะหนูจะหั่นชิ้นเล็กไม่ได้นะถ้าหั่นชิ้นเล็กปุ๊บแกงแล้วมันจะเละ หั่นชิ้นใหญ่ๆไปเลยอันนี้ก็ใหญ่เกินอีกปุ๊บ ใหญ่เลย แนะนำให้หั่นชิ้นเท่าๆกันถ้าชิ้นไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยมันสุกไม่เสมอกัน ฟักทองเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็มาเตรียมเด็ดพวกนี้ไว้เลย โหระพาหาละโพเนี่ย ใบมะกรูดจ้า เตรียมพวกนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วมาเรื่องของไก่ เรียบร้อยแล้ววัตถุดิบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเทคนิคของแม่เดี๋ยวแม่จะเอาฟักทองกับไก่ไปต้มกับหางกะทิรอเพราะก่อนที่จะผัดเครื่องแกงอันนี้คือเทคนิคดีๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้าเมื่อกี้ลืมบอกกะทิเอาสองส่วนนะเอาหัวกับเอาหางเพราะเดี๋ยวเราจะเอาหางมาต้มไก่กับฟักทองแล้วมันจะสุกไปพร้อมกับเครื่องแกงแล้วมันจะพอดีกันแล้วน้ำมันจะหวานน้ำไก่ก็จะออกน้ำฟักทองก็จะออกหางกะทิ ใส่หางกะทิลงไปหมดเลย จากนั้น เอาไก่ใส่ลงไปไม่ต้องรอน้ำเดือดนะใส่ลงไปเลย ใส่ฟักทองลงไปเลย ใส่ฟักทองกับไก่ลงไปเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเทคนิคดีๆอีกอย่างหนึ่งที่แม่ควรบอกเราเกลือสิคะบอกแล้วเกลือสะกดทุกสิ่งใส่ลงไปเลยจ้า ต้มฟักทองกับไก่ปล่อยให้มันทำงานของไปเป็นหน้าที่ของมันไปเดี๋ยวเราไปผัดเครื่องแกงกันก่อนที่จะเอาอันนี้ลงผัดไปอีกทีหนึ่งเราไปผัดเครื่องแกงกันก่อนจ้า ว้าย เปิดไฟอ่อนนะอย่าไฟแก่นะลูก ช่วงที่เราผัดเนี่ยเราสามารถปรุงรสได้1เครื่องแกงเราจะมีรสชาติ2แล้วมันจะหอมพอเครื่องแกงเนี่ยเวลา มันโดนเครื่องปรุงแล้วก็ผัดลงไปด้วยกันเนี่ยมันจะทำงานของมันเลยมันจะหอมกว่าเดิมเลย ใส่น้ำปลาลงไปเลย ใส่น้ำตาลลงไปเลย อันนี้คือเครื่องแกงดิบจะเป็นอย่างนี้ส่วนเครื่องแกงสุกจะเป็นอย่างนี้ โอเคนะแม่ฉุนไม่เล่นด้วยแล้ว แล้วก็ตักหัวกะทิที่แม่บอกมี2ส่วนนี่ผัดเครื่องแกงให้มันเข้ากะทิ แล้วก็เปิดไฟเริ่มแรงได้ เครื่องแกงก็แตกมันแล้วนี่ส่วนอันนี้ 50% เริ่มใช้ได้แล้วเราก็จะตักเครื่องแกงที่เราผัดแล้วปรุงรสเห็นไหมเวลามันจะพอดีกันเลยแต่ถ้าเรามีเตาเดียวหัวเตาเดียวเราก็ต้มอันนี้ไว้ก่อน หางกะทิที่เหลือก็ใส่ลงไปเลย ได้แล้วไก่ก็สุกแล้วฟักทองก็สุกแล้วเครื่องแกงก็สุกแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าหากัน เราก็เทลงไป ใส่ลงไปเลยจ้า ใบมะกรูดนี่ โหระพาจ้า เสร็จแล้วจ้าแกงฟักทอง สวยงามสีเหลืองเรื่องรองเป็นทองทาเสร็จแล้วจ้าดูแกงฟักทองของแม่โว้ย นี่แม่ตักฟักทองก่อนเลย แม่ชอบมาก หนูดูฟักทองนะ กดลงไปอย่างนี้ มันจะพอดีความหนืดความอะไรนี่อะ นี่ความหนืดความแน่นกำลังดีไม่เละจนเกินไป เปลือกอยู่แค่นี้ ถ้าหนูเอาเปลือกออกหมด แล้วหนูไปต้มอย่างนั้น รับรองเละแน่นอน เพราะมันไม่มีเปลือกประคองอยู่ เห็นไหม อันนี้คือเทคนิคดีๆ กำลังดีเลยไก่ สัมผัสแรก ไม่น่าเชื่อ หอมอะไรรู้ไหมหอมโหระพา หอมมาก กะทิเครื่องแกงความนวลอ่ะ มันได้ความนวลเข้มข้นของเนื้อฟักทองที่มันผสมไปในกะทิด้วยนะ แล้วมันหอมอ่ะ หอมกะทิ หอมไก่ หอมเครื่องแกง คือมันละมุนมาก แกงตัวนี้มันไม่ได้แกงเผ็ดที่แกงเผ็ดโดดเหมือนแกงหน่อไม้หรือแกงอย่างนั้นไม่ใช่ เพราะว่าเนื้อฟักทอง เนื้อไก่อะไรเนี้ยมันถ้าหนูทำตามเหมือนแม่บอกนะรสมันนวลมากเลย ไม่เค็มกับหวานมาพร้อมกัน หอมใบมะกรูด หอมฟักทอง คืออร่อยมาก ทำกินก็ได้ทำขายก็รวย ถ้าหนูไปผัดรวมกันหมดเลยนะ มันจะเละ แต่ถ้าหนูแยกทำอย่างเงี้ย หนูทำขายได้เลย หน้าตาออกมาอย่างนี้ ฟักทองไม่เละ แล้วไม่เละไม่ได้หมายความว่าฟักทองหนูจะจืดหรือจะแข็งหรือจะอะไรนะเหนียวหนึบกำลังดี เพราะว่าในส่วน 30% หลังนะที่เราเอาลงไปผัด เอาเครื่องแกงที่ผัดแล้วลงไปผสมกันน่ะ เครื่องแกงกับกะทิมันจะเข้าฟักทองเข้าไก่พอดีเลย อย่าลืมนะได้เคล็ดลับดีๆไปแล้ว ให้กำลังใจแม่หน่อยนะ ช่วงนี้แม่กำลังใจหดหาย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กำลังใจแม่ด้วยนะ อย่าลืมนะกับข้าวกับตา อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนี่แม่อยู่ร้านบ้านยี่สานตอนนี้มี2สาขาแล้วนะ คิดถึงแม่มาหาแม่อยากรู้อะไรมาหาแม่นะ ไปแล้วนะกับข้าวกับตาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไปแล้วเด้อบ๊ายบาย